ครับสวัสดีพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับ ครับมื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางนะครับลาวพัฒนา ครับสูตรใหม่ของแอดเนาะครับเนาะ ครับสูตรใหม่งวดแรกนะครับพี่น้อง FC ครับแอดจะลงแนวทางบ่หลายคูบ่หลายหางนะครับพี่น้อง จะเน้นเฉพาะ ตัววิ่งตัวเจาะนะครับเลขวิ่งลูดนะครับพี่น้อง ครับจะเน้นเฉพาะเลขวิ่งเลขเจาะของแอดเนาะครับเนาะ ครับสูตรใหม่สูตรนี้นะครับพี่น้องมันเป็นเลขหลักนะครับ เลขหลักนะครับพี่น้องซี่มีอยู่3หลักนะครับ ครับสูตรวินนะครับ สูตรวินของแอดนะครับสูตรนี้มันเป็นเลข3ตัวนะครับพี่น้องเขาอยากจับใส่เลข4ตัวก็ หาจับใส่เอานะครับพี่น้องซี่ ครับเลขวินนะครับ มี8นะครับ มี9มี4นะครับ มี2นะครับ มี8มี9มี4มี2นะครับพี่น้อง ครับเลขวิ่งเนาะครับเนาะ วิ่งสูตรใหม่นะครับมันเป็นเลข3ตัวนะครับแอดจะลงให้พี่น้องเฮาเบิดทั้ง3ตัวนะครับสูตรเลขวิ่งใหม่ จังค่อยที่เจาะตัวเด่นให้พี่น้องเฮาว่ามันเด่นตัวใดเนาะครับเนาะ มักชอบตัวใดนะครับ ครับวิ่งนะครับ มี4นะครับ มี8นะครับ มี9ครับมี4มี8มี9นะครับ ได้อย่างละ2คู่นะครับพี่น้อง เลขของแอดนะครับ สูตรใหม่นะครับ เอาหลัก4ก่อนนะครับ หลัก4หลัก8หลัก9ครับเฮ็ดเป็นเลขหลัก คือจังแอดลงห้าน้อยพี่น้องเฮานะครับ ครับถ้ามาหลัก4นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอยู่ในสูตรก่อนนะครับ 04นะครับพี่น้อง แล้วก็14ครับ04แล้วก็14นะครับสูตรใหม่นะครับตำลาวนะครับ ครับตัวเด่นที่สุดนะครับพี่น้องซี่อดใจรอนะครับ ถ้ามาหลัก8นะครับ08แล้วก็89นะครับพี่น้องซี่ ครับมียางละ2คู่นะครับเลขแต่ละหลักของยัดสูตรใหม่นะครับ ครับถ้ามาหลัก9นะครับ92นะครับ94นะครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขมีอยู่อย่างละ2คู่นะครับแต่ละหลักนะครับ เน้นที่นะครับพี่น้อง FC ฟัน8รูด8นะครับพี่น้อง FC เน้นที่เลข8นะครับ เอาผู้ใดเบิ่งคลิป ให้จบนะครับจังค่อยสิรู้ว่าตัวเด่นตัวจอของแอดเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ เน้น2เม็ดนะครับ2หางนะครับพี่น้อง FC เอาแบบเขียนๆในพี่น้องเฮาเลยเนาะครับเนาะ08กับ89นะครับพี่น้อง FC ครับ08กับ89นะครับ เอาส่วนเลข3ตัวนะครับพี่น้อง089นะครับ289 ครับมีอยู่แค่นี้นะครับพี่น้องซี่ เอาสูตรนี้นะครับพี่น้องอย่าเพิ่งขอมานะครับสูตรเลข4ตัวนะครับแล้วแอดจะลงให้พี่น้องเฮา ถ้ามีเวลาเนาะครับเนาะจะวิเคราะห์เพราะว่ามันเข้ายากแล้วเลขถ้าเลขตัวเดียวก็ยังเข้ายากนะครับพี่น้องซี่ <coughs> เอาทวนอีกรอบเนาะครับเนาะ ครับแอดจะทวนให้พี่น้องเฮาอีกรอบนึงนะครับ ครับวันพุธที่4ธันวาคมนะครับ2567สูตรใหม่ตำลาวนะครับ พี่น้อง FC ก็ <coughs> เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นงวดแรกของสูตรใหม่ของแอดนะครับ ครับเลขวิ่งมี8มี9มี4มี2นะครับมี8มี9มี4มี2เลขวิ่งนะครับ สูตรนี้มันเป็นเลขวิ่ง3ตัวนะครับพี่น้องที่ครับ แอดก็เน้นให้ตั้งหากอยู่แล้วนะครับเนาะมี4มี8มี9นะครับเน้นที่8นะครับเนาะ ฟัน8รูด8นะครับพี่น้องที่ ครับฟัน8รูด8นะครับพี่น้องนะครับเน้นที่นะครับ08กับ89นะครับพี่น้องซี่08กับ89ครับส่วนเลขหลัก4นะครับ04 14นะครับก็ อย่าถิ่มอย่าปาเด้อพี่น้องซี่ครับ ส่วนมาก ตัวที่แอดคัดมาแล้วเนาะครับเนาะในสูตรนะครับมันเป็นเลขหลายตัวแล้วที่คัดให้เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ครับส่วนหลักเก้านะครับพี่น้องนะครับก็คือ92กับ94นะครับ92กับ94นะครับแอดเน้นให้ที่08กับ89นะครับเนาะครับเลข3ตัวก็089 289เอาให้พี่น้องเฮาโศกๆมันๆกันสุขูสุขคนนะครับ2 ทุ่มนะครับ25โดยประมาณนะครับตำเล่ามาแรงนะครับพี่น้องที่ครับ สวัสดีครับ